ปิม
หึ
บ่ได้มึงสิเอาผัวนี่ดนแล้วเดะ
กูยังบ่ได้อยากมีผัวแหม
ดีและล่ะ มึงบ่อยากมีดีแล้ว กูนี่บ่น่าเอาผัวไวเลย
เป็นหยัง
คันกูบ่เอาผัวไวป่านนี้กูได้เป็นครูเป็นคันล่ะ แม่กูก็คือสิส่งเรียนสูงๆแล้วล่ะ
เออก็แม่นความมึงล่ะ พอมีผัวเฮ็ดหยังมันก็ยากแหน่จักหน่อย แฮ่งถ้ามีลูกอีกนี่ แฮ่งไปไสมาไสยาก
ยากอีหลีสิหลีไปหาผู้บ่าวส่ำน้อยก็ยังยากเลย
เออตอนน้อยน้อยนะ มึงก็เรียนหนังสือเก่งเดะฝนบ่ได้ขี้ร้ายเดะ ถ้ามึงบ่ได้เอาผัวกูว่าป่านนี้อาจจะเป็นคุณครูอยู่โรงเรียนบ้านบกแล้วล่ะ
บางเที่ยกูก็อยากเป็นผอ.พู้นเดะ
หึ เว้ย มันบ่แม่นแนวเป็นกันง่ายง่ายเดะฝน ของแบบนี้น่ะ มันต้องมีแบบว่า คำถาม ประลองปัญญา
โอ๊ะ สมัยแต่กี้กูก็ว่ากูแหล้วที่หนึ่ง ถามอิหยังมา กูก็ว่ากูแหละ
เออ
มึงสิมาถามแบบกระจิกลี่กระจอกลอกนี่บ่ บ่ได้กินกูดอกปิม
เออ คันซั้นเดี๋ยวขอกูลองถามมึงก่อน อะไรเอ่ย เข้าน้องไป ถูๆไถๆ จนน้องผอมลง
อิหยังวะ เขาเอาน้องไป เขาถูเขาไถจนน้องผอมลง อิหยังวะ เดี๋ยวกูคิดก่อนเด้อ คำถามเบบี อ๋อ
อิหยัง
สบู่
เออ
แม่นบ่
เออ มึงก็เก่งปะเนี่ย
มึงอยากเป็นครูคือกูอยู่บ่ตอนน้อยน้อย
กูอยากเป็นหมอพู้นแหล้ว
อยากเป็นหมอเขาต้องมีคำถามทดสอบความรู้คือกัน
โอ๊ยกูก็บ่ได้น้อยหน้ามึงเด้อฝน ตอน ป.1 กูก็สอบได้ที่หนึ่งพู้นเด้อ มึงสอบได้ที่สอง
เออ แสดงว่ามึงเป็นหมอมึงต้องเก่งกว่ากู
เบิดห้องมีสองคน
<laughs>
<laughs>
ที่หนึ่งกับที่โหล่ คันว่าซั้น คันมึงว่ามึงสิทดสอบปัญญา เดี๋ยวกูสิถามมึงคือกัน เดี๋ยวกูคิดก่อน หาคำถามแบบสุดยากมาถามมึงก่อน
เออคำถามง่ายง่ายหยังแนวนี้บ่เอาเดะ 1 บวก 1 เป็นสอง 2 บวก 2 เป็นสี่บ่เอา
เออน่า เดี๋ยวกูคิดก่อน อ่ะ คิดได้ละ อะไรเอ่ย แฮ่งใหญ่ แฮ่งขนหลาย
แฮ่งใหญ่ แฮ่งขนหลาย
เดี๋ยวปิม มึงอย่าคิดไปทั่ว มันบ่แม่นแบบนั้นที่มึงคิด
กูยังบ่ได้คิด
บ่แม่นแบบที่มึงคิด
มึง อะคิด
กูรู้อยู่ กูเห็นสายตามึงนะ เดี๋ยวปิม กูรู้อยู่ เออ
กูยังบ่ได้คิด
มึงคิดมึงหัวเฮ็ดหยัง
บ่มีคำถามที่มันยากกว่านี้บ่ฝน
นี่ละยากแล้ว
โอ้ย
คิดดีๆมึง
แฮ่งใหญ่แฮ่งขนหลาย
เออแฮ่งใหญ่แฮ่งขนหลาย ขนหลายเลยนี่มึง
สิยากตรงไหน
หยังเอ้าตอบมา
กะ รถบรรทุกไง
โอ้ยอีนี่ สมกับมึงอยากเป็นหมออยู่
เออ
สุดยอดอัจฉริยะอยู่ตอบได้เสยแหม
อืม มึงคิดว่ามึงถามกูได้คนเดียวบ่
หามาคำถามมึงน่ะ
เอ อ
หามาเบิ่ง
กูมีคำถามหลายแล้วกันกูอ่านหนังสือมาหลาย หมอกับครูนี่มื้อนี้ล่ะสิได้รู้กันว่าไผมันสิเก่งกว่า
อ้าวว่ามาเบิ่ง
อืม อะไรเอ่ย ทางขาออก แล้วเอาหน้าซุบ
ทางขา งะขานั่นบ่มึง
เออ
งะขาออกแล้ว
อย่า อีฝน อย่า
มิง
กูนะ เกิดอีหยัง
งะขาออกแล้วก็เอาหน้าซุบ
อืม
กูว่า งะขาออกแล้วเอาหน้าซุบ
อืม
ต้องเป็น แว่นตา
เออ
แม่นบ่ กูเห็นแม่กูเห็นเลาเฮ็ดดู๋เลาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
อืม มึงเก่งนะเนี่ยมึงเก่งมึงเก่ง
ก็ครูเนาะก็ครู
เอ อ
ครูก็ต้องเก่งตั่วมึง
เออเออเออ เอา ถามกูมาอีกเบิ่ง เอายากกว่าอันนั้นเด้อ
เดี๋ยว
อันรถบรรทุกน่ะ
เดี๋ยว อ้าวได้ละ อะไรเอ่ย อยู่ใต้หว่างขา ราคาเป็นหมื่น อิหยังมึงว่าอยู่ใต้หว่างขานี่ล่ะราคาเป็นหมื่น
เป็นหมื่นเลยบ่
เออมึงห้ามตอบคำทุเรศเด้กูรู้อยู่มึงสิตอบคำว่าทุเรศ
ของมึงมันเป็น ของมึงมันเป็นหมื่นอยู่บ่
2,000ก็ได้ละของกูน่ะ
อยู่ใต้หว่างขาราคาเป็นหมื่น โอ้ยฝน
ราคาเป็นหมื่นเด้
คำถามง่ายๆส่ำนี้ก็เอามาถามกูเนาะ มอไซค์
ป๊าดอีนี่ อุ้ยมึงก็เก่งอีหลีเนาะดิมกูนี่กลั่นกรองออกมาจากหัวสมองกูแล้วเดะนี่
อืม
โธ่มึงตอบได้เบิดทุกคำถามเลยแหม
อ่ะต่อไปคำถามสุดท้าย ที่กูสิถามมึงละกัน
เอ้าเว้ามา
อะไรเอ่ย เป็นแท่ง แท่งแล้วเจ็บ
เป็นแท่งเป็นแท่งแท่งละเจ็บ
มีน้ำออกพร้อม <laughs> เอาไหมอีฝน เอาคิดดีๆคิดดีๆคำถามสุดท้ายนี่สิวัดว่ามึง ควรสิได้เป็นครู คุณครูหรือเป็นครูต้วย
ปิมมึงคือ หาแต่คำถามลามกเนาะมาถามกู
อิหยังของมึง
เป็นแทง
เออแทงแล้วเจ็บ
อีหยังเกาะ แทงแล้วเจ็บ
มีน้ำออกพร้อม
เฮ้ยกูก็คิดพ้อแต่อันเดียวเท่านั้นละปิม
โอ้ยอีฝน คิดดีๆคิดดีๆ
แทงเป็นแทง แทงแล้วเจ็บ มีน้ำออกนำคิดดีไม่ได้เลยปิมคิดดีไม่ได้เลยแล้วกูต้อง คิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่อีหยัง
<coughs> เอา คิดดีๆเอาสิ่งที่มึงเรียนมาทั้งเบิดเนี่ยนะ มาใส่ได้แล้ว
แม่นอันนี้แท้ กูคิดออกละปิม
อิหยัง
กูคิดออกละ
ห้ามตอบคำบ่สุภาพ
เออ เข็มฉีดยา
เออมึงก็เก่งปานนี้ตัวฝนสมแล้วแหละกว่ามึงเหมาะมากๆเลยที่จะเป็นคุณครู
ผอ.ซะเลื่อนตำแหน่งให้กู
เออผอ.ก็ได้เก่งปานนี้เป็นคุณครูมันอาจจะแบบ มันอาจจะ
เบเบเกินไปเนาะ
แบบว่าบ่ท้าทายสำหรับมึงอะนะ
กูว่าเฮาสองคนน่ะเก่งพอปานกันแหละปิม
อีหลี
คันบ่ออกโรงเรียนน่ะคันมึงจบม.6 นั่นก็คือสิได้เป็นหมอแล้วล่ะ
เนาะกู
แล้วมึงออกโรงเรียนก่อน
ขี้คร้าน มันอยากมานอนวันเว้ยอยู่โรงเรียนมันบ่ให้นอนวันแหม
กะบัดกูนั่น คันบ่เอาผัวก่อนก็สิได้เป็นครูมึงนั่นก็ฟังแต่นอนวันกูนั่นก็ฟังแต่เอาผัว
ก็อยากเป็นหมออยู่เดะมึงแต่ว่ารักษาไผบ่เคยได้เลยอะ
หมอผีติมึงตอนนี้นั่น
เฮ้อ
กูนี่ก็ครูต่วย
ไผ โอ๊ยเสียดายเนาะ
อีหมอผี
มึงก็โคตรต่วยคือกันนั่นล่ะ